นี่ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้คือขุมทรัพย์ของเฮานะ ตอนนี้เฮากำลังจะเอาไปขายพี่น้อง จะไป โรงรับซื้อนะครับเขาเบิ่งกันพี่น้องไม่ใช่ได้จักบาท กระดาษนะครับผมอันนี้กระดาษที่ผมเก็บสะสมไว้ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละ นี่ครับ แล้วก็มี ลัง ลังเบียร์นะครับผมแล้วก็กระดาษลังอันนี้ก็เป็นขวดพลาสติกนะครับ ก็มีขวดพลาสติกแล้วก็มีไอ้ กระป๋องขวดน้ำขวด เราขวดเบียร์หยังนี่แหละครับพี่น้องนี่มาเบิ่งกันเขาสิได้จักบาทนะครับผมมื้อนี้เดี๋ยวเอาไปเอารถมาก่อนเอาใส่ซาเล้งไปนะครับ มาเบิ่งกันว่า จีเป็นเงินจักบาทนะครับ เบิ่นนี่พี่น้องไป ไปเอารถก่อนพี่น้อง อ๋อฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วเรียบร้อย มาถึงแล้วครับผม แล้วเราต้องแอบไปก่อนพี่น้อง โอเค เรียบร้อยถึงแล้วพี่น้อง รับซื้อของเก่า อะไรยืนถ่ายพอถ่ายตรงเขียว มา เดี๋ยวมาถ่ายรุ่นกันนะครับผม เดี๋ยวมาถ่ายรุ่นกันจะได้จักบาท <laughs> ถ่ายเบิ้งถ่ายเบิ้ง รอบินอันนี้ก็มาเรียบร้อยนี่ครับกระดาษเท่านั้นเลยพี่น้องนี่ นี่กระดาษน้องนั่นเลย อันนี้ของห้องหมดเลยนี่ มาถ่ายเบิ้งสิได้จักบาท เอ้าพี่น้องถ่ายเบิ้งว่าสิได้จักบาทไหม เพราะว่าเต็มที่ไม่เกินสี่ร้อยฮอดอยู่ไหมเอ็งเอ็งคิดว่าถึงไหม ถึงไหม
ครึ่งครึ่ง
<laughs> ผมคิดว่าบ่น่า ประมาณเกือบๆอ่ะเนาะ เพราะว่านะประมาณเกือบๆเดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง กระดาษลังเต็มเลย เงินทางนั้นเด้อพี่น้องนี่ มาถารุ่นกันสิได้จักบาท ได้จักบาทนะครับ
สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดกระดาษสาม
สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดโอ
กระดาษสามบาทนะคะเด้อ
้ นี่ครับ
จดพิษนี่ค่ะยังกระป๋องมันขีดเดียวนึงอันนี้คนละ
บอ โอ้
พลาสติกรวมสามขีดนะอืม
ครับครับ โอเคสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเหรียญงาม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ได้สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท <laughs> ได้แล้วเย็นนี้นะ ไปพี่น้อง